การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนอสูรหนุ่มในหม้อหุงข้าว สวัสดีค่ะ และเรื่องนี้ก็เป็น love comedy อีกแล้วนะคะ โดยมาจากหัวข้อเจ้าหญิงหมาป่าและเจ้าชายอสูรค่ะ แต่ในเกมไม่มีหางหมาป่า ดังนั้นขออนุญาตใช้หางจิ้งจอกแทนไปก่อนค่ะ ฉันคือเลดี้ชาลอตเต้ เป็นบุตรสาวเพียงคนเดียวของท่านบารอนโจดาส และถึงแม้ยศศักดิ์บารอนจะเป็นยศศักดิ์ที่ด้อยที่สุดในบรรดาฐานันดรของขุนนาง ฉันก็ภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกสาวของท่านพ่อ แต่ว่าตัวฉันก็มีความลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่นะ
นี่เดวิด รู้ไหม เมื่อวันก่อน ฉันเข้าไปในย่านการค้าของในตัวเมือง ฉันเจอใคร
ก็คงจะเป็นคนที่ทำให้เลดี้เพเนโลเพียหงุดหงิด
ใช่แล้วเดวิด ฉันน่ะ ไม่ถูกชะตาหล่อนเอาซะเลย เป็นแค่บุตรสาวท่านบาดอน แต่มาทำให้บุตรสาวท่านดยุกอย่างฉันเสียหน้า ฉันน่ะ ยังจำเหตุการณ์ในวันนั้นได้ดี
เชิญเลยค่ะเลดี้ เรามีผ้าไหมกำมะหยี่ ผ้าซาตินมาใหม่ๆมากมายเลยนะคะ ฉันรับผืนนี้ค่ะ อุ๊ย แย่จริง ผืนสีแดง เหลือเพียงผืนสุดท้ายซะด้วยสิคะ แต่ฉันเห็นเลดี้ชุดสีชมพูชี้ก่อน ฉันจะให้สิทธิ์คุณก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
หน่อยยายผู้หญิงคนนี้ คอยดูนะ ฉันจะไปสืบให้รู้ว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใคร ตั้งแต่เด็กจนโตมา ไม่เคยมีใครกล้าทำกับฉันแบบนี้ ส่งของขวัญไปสั่งสอนมันหน่อยสิ เดวิด
รับทราบครับเลดี้ในตลาดมีของแปลกๆที่น่าจะส่งไปให้อยู่พอดีครับ
ดีมาก ไปจัดการมา เอาให้มันช็อกไปได้เลยยิ่งดี
อ้าวเร่เข้ามาเลยครับ ของถูกของแปลกที่ร้านเวทมนต์ของเรา
นี่พ่อค้ามีอะไรแนะนำที่จะเอาไปมอบให้กับคนที่เราไม่ค่อยชอบหน้าบ้างไหม เอ ว่าแต่หน้าคุ้นๆนะเราเนี่ย
ฮ่าฮ่าพักนี้เห็นมีแต่คนพูดแบบนี้ว่าหน้าคุ้นๆ หน้าผมไปเหมือนใครเนี่ย เอาเถอะนี่เลยครับพี่ชาย หม้อหุงข้าวกักอสูร
เลดี้เพเนโลเพียสั่งให้กระผมนำมามอบให้เลดี้ชาลอตเต้ครับ
เอ๊ะ เลดี้เพเนโลเพียเหรอคะ หรือจะเป็นคนที่เจอกันที่ตลาดวันนั้นน่ะ เธอใจดีจัง ฝากขอบคุณด้วยค่ะ
ได้ครับเลดี้
หม้อหุงข้าวสีทอง สวยงามจริงๆค่ะ อยู่ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะสมาชิกใหม่ นี่มันหม้อหุงข้าวทองคำนี่นาเลดี้ไปเอามาจากไหนน่ะ อุ๊ยตายแล้วพระเจ้าช่วยพระเจ้าน่ะไม่ช่วยหรอกแต่เจ้าต้องช่วยเราเราหายใจจะไม่ออกอยู่แล้ว เป็นอสูรใจดีก็แบบเนี้ยโดนเขาจับยัดลงหม้อหุงข้าวมาขายเฉยเลย อสูรงั้นเหรอแกอย่าเข้ามานะไม่ได้การแล้วรุ่งเช้าต้องรีบไปบอกเลดี้ <laughs> กำไรเหนาะๆเลยอะไม่คิดเลยว่าจะขายได้แบบนี้ถ้าจับมาสัก10-20 ตัวรวยเละ จริงๆนะคะเลดี้เมื่อคืนดิฉันเห็นอสูรในหม้อหุงข้าวนั่นน่ะมันยังพูดคุยกับดิฉันเลยค่ะ เอาเถอะจ้ะงั้นเราสองคนก็ไปดูด้วยกัน ไหนล่ะลิลี่อสูรของเธอ ฉันก็เปิดออกมาดูแล้วไม่เห็นจะมีอะไรเลย และเลดี้คะรีบถอยออกมาเถอะค่ะ ลิลี่นี่ละก็หน้าตีจริงๆไม่เห็นจะมีอะไรเลยสักอย่าง อุ๊ย สวัสดีเลดี้ผู้งดงามเราคืออสูรโทมัส อสูร ต้องขอบพระคุณเลดี้ที่ช่วยกรุณาปล่อยเราออกมาจากหม้อแคบๆนี่ถึงท่านเป็นอสูรแต่ก็เป็นเพศตรงข้ามไม่ได้นะจะกอดฉันแบบนี้ไม่ได้ เจ้าอสูรปล่อยเลดี้ชาลอตเต้เดี๋ยวนี้นะดูสิหางงอกออกมาแล้วเลดี้กอดกับเพศตรงข้ามไม่ได้ ไม่เป็นไรนะคะเลดี้โถ คงต้องรอสัก3 ชั่วโมงนะคะมันถึงจะหายไป Amazing มากๆกอดกับเพศตรงข้ามแล้วหางจะงอกออกมางั้นเหรอจะว่ายังไงดีล่ะคุณแม่ของฉันมีเชื้อสายหมาป่ามันก็เป็นเหมือนคำสาปหรือว่ากรรมพันธุ์นี่แหละ โทมัสนี่ใจคอจะจ้องหน้าฉันอยู่อีกนานไหม โทษทีพอดีว่าเราไม่เคยจ้องหน้ามนุษย์ใกล้ๆขนาดนี้น่ะ นี่เลดี้ดูนี่สิคนที่จับเรามายัดหนังสือคู่มือเอาไว้ในหม้อหุงข้าวด้วยนะ คู่มือการเลี้ยงอสูรเล่มขนาดนี้หนังสือหรือว่าฝาบ้านเนี่ย อ้าวจะไปไหนล่ะเลดี้ชาลอตเต้ ไปเดินเล่น เอ๊ะจริงเหรอโทมัสถ้าเป็นแบบนั้นที่เลดี้เพเนโลเพียให้คนซื้อหม้อหุงข้าวใบนี้มามอบให้ฉันก็คือจะแกล้งฉันนะสิ ใช่เราได้ยินเต็มสองหูเลยตอนที่อัศวินผู้นั้นมาซื้อ ว่าแต่ทำไมโทมัสถึงได้ถูกเขาจับมาง่ายๆล่ะเป็นอสูรต้องโหดร้ายไม่ใช่หรอก็เราน่ะเป็นอสูรที่ซื่อบื้อแล้วก็ใจดีช่างมันเถอะอย่าพูดถึงมันเลย ท่านพ่อมีหุ้นส่วนที่สวนสนุกนี้ ฉันมาตรวจงานที่สวนสนุกให้ท่านพ่อ แล้วอะไรกันเนี่ยโทมัส เอาแต่จริงจังกับงาน เดี๋ยวก็เครียดจนสมองระเบิดหรอก มานี่ นี่โทมัส นายกำลังชวนฉันมาทะเลถลายเหรอ ฉันไม่เคยมาเที่ยวเล่นอะไรแบบนี้หรอกนะ ทะเลถลายที่ไหน จะตรวจงานไม่ใช่หรอเลดี้ ดูสิ เห็นชัดเลย คริสต์มาสน่ะ เป็นเทศกาลที่อบอุ่นนะ แต่ก็น่าเศร้าที่ดันมีอยู่คริสต์มาสหนึ่งดันมีหงส์หลงรักเรือถีบในบึงนี้ แล้วหงส์ก็เป็นพวกรักเดียวใจเดียวซะด้วยสิ น่าสงสารนะ พูดถึงความรัก เลดี้ชอบผู้ชายแบบไหน ท่านพ่อไง อบอุ่น ใจดี รักเดียวใจเดียว แล้วก็มีเครามีหนวด เหมือนซานต้าด้วยล่ะ <laughs> เข้าใจแล้ว แสดงว่าตั้งแต่คุณแม่ของเลดี้เสีย ท่านบารอนก็ไม่เคยแต่งงานใหม่เลยสินะ ใช่ โทมัส วันนี้เราจะมาเอาไม้จากต้นคริสต์มาสไปปลูกบ้านให้กับชาวบ้าน แล้วนายจะติดหนวดมาทำไมเนี่ย ก็แบบว่าอยู่ๆไม่รู้เป็นไง อยากจะมีหนวดขึ้นมาน่ะ เอ๊ะ เอาเถอะช่างมันก่อน เดี๋ยวท่านพ่อจะเกณฑ์พวกอัศวินมาช่วยกันขนไม้ลงจากหุบเขา จริงสิ แต่ก็ต้องโค่นลงมาก่อนสินะ เรื่องนั้นไม่ต้องเปลืองแรงมนุษย์ที่เรียกมาหรอก เดี๋ยวเราจัดการเอง โทมัส เดี๋ยวสิ เดี๋ยวท่านพ่อก็จะมาแล้ว โอ้โห นี่คือพละกำลังของอสูรสินะ เก่งมากๆเลยโทมัส แค่นี้ก็คงพอปลูกบ้านได้แล้วล่ะ ต้นไม้ที่เหลือเราต้องอนุรักษ์ไว้ ชาวบ้านที่ไม่มีบ้านน่ะ เขาคงดีใจ และเลดี้ถอยมาก่อน เอ๊ะ กิ่งไม้ใหญ่ร่วงลงมาเหรอ ขอบคุณนะโทมัส เราขอโทษนะเลดี้ที่ต้องกอด ไม่เป็นไรหรอก ก็ทำเพื่อช่วยฉันไว้นี่
เป็นสิ ทำไมจะไม่เป็นไร เป็นมากด้วย
ท่านพ่อ ท่านบารอนโจดาส คือว่าท่านพ่ออย่าทำอะไรโทมัสเลยนะคะ ถึงจะเป็นอสูรก็จริง แต่ว่าไม่ได้โหดร้าย
ผิดแล้วไม่ใช่เรื่องที่เป็นอสูรแต่เป็นเรื่องที่มากอดลูกสาวพ่อต่างหาก
อ๋อ คือว่าหางนี่ เขาช่วยลูกไว้ค่ะ มันเป็นอุบัติเหตุ
เอาล่ะทุกคนจัดการให้เรียบร้อย ครับท่านบารอน
ท่านพ่อคะ ท่านพ่ออย่าทำแบบนี้เลยค่ะ ฟังลูกก่อน ท่านบารอน เราไม่ใช่อสูรที่ชั่วร้ายหรอกนะ
ชาลอตเต้ แล้วทำไมพ่อจะจัดการไม่ได้ล่ะ จัดการให้แต่งงานแต่งการกันไป กอดกันแล้วแบบนี้น่ะ ก็ต้องรับผิดชอบ
เอ๊ะ
ไม่ต้องทำหน้างงหรอกลูก พ่อเคยไปดูหมอมา เขาบอกให้ลูกแต่งงานกับอสูรแล้วคำสาปนั่นจะหายไป พ่อถึงได้ดีใจแบบนี้
ด้วยความยินดีเลยครับ ท่านบารอน เพราะผมก็รักเลดี้ชาร์ลอตเต้ตั้งแต่ตอนที่ผมออกมาจากหม้อหุงข้าวแล้วล่ะ โทมัส
เก็บทรงหน่อยไหมครับ ท่านบารอน
ท่านบารอนแกเมายากันยุงเหรอคะ
เปล่าครับ แกดีใจจนออกนอกหน้า
ว่ายังไงเดวิด เลดี้ชาลอตเต้ พอได้หม้อหุงข้าวอสูรไป ช็อกตาตั้งไปแล้วใช่ไหม
ช็อกเลยครับเลดี้ช็อกวงการที่เจ้าหล่อนแต่งงานกับไอ้อสูรนั่นไปแล้ว
ฮะ อะไรนะ นี่มันเรื่องบ้าบออะไรกัน นี่กลายเป็นว่าฉันไปหาสามีให้เจ้าหล่อนงั้นเหรอ โถเอ้ย ขนาดตัวฉันเองยังหาไม่ได้เลย
เรื่องนี้ก็เป็นแนวย้อนยุคแบบยุโรปค่ะ ก็เป็น love comedy เฮฮาปาร์ตี้อีกเช่นเคย อยากเป็นหนึ่งในสมาชิกของหมู่บ้าน Lovely Sakura กด Subscribe และกดกระดิ่งช่องกันเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายนะคะ